สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ในช่อง Khaow Chanel นี่วันนี้เราจะปามากิ๋นหมูทอดกระเทียมนะ วันนี้ โอ้โห บ่ฮู้ว่ารสชาตินี้จะเป๋นอย่างใดนะ เรามาชิมกั๋นเลยนะครับ เฮาจะมีพริกตวยเนาะ นี่ อร่อย อร่อยจ้า บ่ฮู้ว่าลำก่อ อ่ะ ก็จะมีผักตวยนะฮะ ชิมก่อน หมูตี๋นใหญ่ขนาดบ่ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ ฝากกดติดตามตวยนะครับ สำหรับ Facebook Fanpage เนาะ ก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆ แล้วก็รวมไปถึงตี้ YouTube ตวยนะครับ Khaow Chanel นะ จื้อเหมือนกั๋น ก็ฝากเข้าไปกดติดตามตวยนะครับ ทำเองทั้งหมดเลย คืออร่อย มากิ๋นกั๋นต่อ <laughs> ไปกิ๋นน้ำมาเนี่ยตะเกียบ มากิ๋นกั๋นต่อ หมูตี้จะไปทอดมันต้องแบบมีมันติดน้อยๆ อ่ะ มันถึงจะลำเนาะ ถ้ามันแบบมันบ่ติดมัน มันบ่ลำอ่ะ หรือแล้วแต่คนชอบก็แล้วแต่เนาะ หมู 30 บาท ต้องกิ๋นผักตวยนะ เพื่อร่างกายมีผัก เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ นี่คือแบบ อร่อยมาก คำนี้ ข้าวต้องหมดก่อนหมูแน่ๆ เลยเนี่ย แบ่งโซนก่อน <laughs> เนี่ยมาเป๋นปุ๊กอย่างอี้น่ะ ต้นหอม ผักชีเหี่ยวหมดละ มันอยู่ในตู้เย็นเนาะ เอาข้าวแหม อ่ะ อันนี้น่าจะเสี้ยง อัลลอฮ์ โอ้ ข้าวนักแต๊ ทำคนเดียวก็ต้องกิ๋นคนเดียวหื้อเสี้ยงก่อนเนาะ กิ๋นบ่จะเสี้ยง บ่จะลืมซอสพริก ไปเอาซอสพริกก่อน เดี๋ยวมา แหม ลืมไปได้ยังไง ซอสพริก อ่ะ กิ๋นต่อนะครับ อ่ะ มันเพิ่มยกระดับอาหารขึ้นมาแหมจัดนักเลย จะหมดแล้ว มันเยี่ยมจริงๆ ซอสพริกนิดหน่อย อร่อยมากเลยจ้ะพี่จ๋า หมด
ว้าว
แอว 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 เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็หมดแล้ว หมดได้อย่างใดหา เอ๊ะ ก็น่าจะลำนั่นแหละ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ตวยแล้วกั๋นนะครับ ตี้ Khaow Channel แล้วก็รวมถึง YouTube ตวยเนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะขึ้นหื้อตังนี้เลย นี่นะ ก็ยังไงฝากติดตามตวยแล้วกั๋นนะครับ ก็เดี๋ยวใผอยากหื้อเยียะเมนูอะหยังเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะได้ไปผ่อคอมเมนต์ แล้วก็คอมเมนต์กั๋นมาตังลุ่มคอมเมนต์ได้เลย ลุ่มคลิป บ่ใจ้ลุ่มคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ฝากตวยแล้วกั๋นนะครับ เมนูหน้าจะเป๋นเมนูอะหยังก็ว่า ในคลิป EP ถัดไปเฮาจะไปตี้ไหนอย่างใด อย่างใดก็ขอบคุณทุกท่านตวยแล้วกั๋นนะครับ สำหรับในวันนี้ไปกิ๋นข้าวเหียเน่อนะ บ่ว่าจะเป๋นข้าวตอน ข้าวเจ๊า ข้าวแลง ก็ดูแลตั๋วเก่าตวยแล้วกั๋นนะครับ ในเรื่องของการระบาดโควิด-19 อันนี้คือแบบ ไปตี้ไหนก็แบบ แม่นก่อวะ แม่นก่อวะ อย่า ประมาณนั้นเนาะ อย่างใดก็ดูแลตั๋วเก่าตวยแล้วกั๋น วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ